แต่กลางคืนพ่อก็หลับแล้ว มันก็เป็นเวลาของฉันที่ฉันจะออกมาสำรวจ เฮ้ยแต่ฉันมาคนเดียวนี่ มาคนเดียวมันต้องมีผีแน่เลยอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงหมาเห่าหรือว่ามันจะเห็นผีเนี่ยกลัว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  คนดูก็อยากจะเห็นภาพนี้ใช่ไหมล่ะ ฉันไม่กลัวหรอกผีอ่ะ ไปเล่นดีกว่า เฮ้ย ไปอะไรอ่ะ ลดความเร็ว งั้นฉันย่องเอาก็ได้ กระดึบ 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 ว่าฉันคือดอยชิเมโจดา บ้าเปล่า กระดึบ กระดึบกระดึบ กระดึบ ถึงเส้นชัยแล้วไปดีกว่า โอ้โห เฮ้ย มันเกาะกลางถนนนี่ ไม่มีรถงั้นแสดงว่าฉันเล่นได้สิ โอ้ยเจ็บอ่ะ